โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ ผมนายแนนนะครับ วันนี้มา ทดลองตัว Acom Max ให้ดูนะครับ ว่า มันสามารถจะแปลงร่างตัวเองเป็น Wi-Fi Com นะครับ แต่ไม่สามารถจะใช้พวก IR ได้นะ ก็ใช้เชื่อมต่อพวก VPET กับ VPET ต่างๆนะครับ ที่เป็นใช้ 2 ขั้วกับ 3 ขั้วนะครับ ได้แค่นั้นเนาะ ก็ยังไม่มี IR นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ตัว Acom Wi-Fi นะ ถ้า Acom Wi-Fi จะเป็นตัวแบบประมาณนี้นะ มี IR นะครับ ไว้ต่อพวกเครื่อง IC นะครับ แล้วก็พวก Data Link อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นรุ่นที่ผมทำไว้นะครับ แต่นี่เป็น Acom Max นะ แต่เครื่อง ธรรมดาจะเป็นเครื่องสีเหลืองนะครับ อันนี้ผมเอามาเป็นตัวเขาเรียกอะไร เครื่องต้นแบบอะ ก็เลยเป็นสีแดงนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวมาดู feature ตัว Wi-Fi นะครับ Wi-Fi Com นะครับ Virtual WifiCom นะครับ โอเค เมื่อ เรา ดูนะครับตัว โอเค ถ้าเข้าหน้าอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ย มันจะขึ้นเวอร์ชันนะเป็น 4.0 เนาะต้องมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับ การอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็ลองไปดูคลิปในของผมเนาะ จะมีวิธีการอัปเดตอยู่นะครับ คลิปที่บอกอยู่เนาะ อัปเดตเป็นเวอร์ชัน4ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะรีเซ็ตตัว EEPROM ด้วยครับ รีเซ็ตด้วย โทษทีนะครับเสียงอาจจะอู้ๆหน่อย เพราะว่าเป็นหวัดนะครับ ยังไม่หายเลย เมื่อรีเซ็ตเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวปิดเครื่องไปก่อนนะครับ เรามาดูกันวิธีการเตรียมการนะครับ ว่าจะใช้ Wi-Fi Com ยังไงนะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน โอเค ปิดแล้ว อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องไปที่ ตัว Chrome นะครับ เปิดโคมขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค ปิดก่อนนะ โอเค มันจะจอเล็กไปนะครับแป๊บนึงนะ เข้ามานะครับ โอเค เราต้องไปที่ เว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง off out นะ log out โอเคนะครับ วิธีเข้ามานะครับ ตอนแรกเข้ามาเนี่ย เข้ามา Wi-Fi wifi.dev เนาะ เข้ามาปุ๊บนะครับ เดี๋ยวขยายหน้าจอให้ใหญ่เลยนะโอเค เข้ามา wifi.dev ปุ๊บเราก็ธรรมดามันจะ ตรงนี้นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ กด login เนาะ login ปุ๊บ แล้วถ้ายังไม่มี user นะครับ กด create new user นะครับ create new account นะครับ ใส่ชื่อนะครับ ใส่อะไรไปในอีเมลนะครับ ใส่ confirm รหัสปุ๊บ กด sign up นะครับ มันจะมีการส่งอีเมลไปหา ตัวอีเมลที่ท่านกรอกไว้นะครับ ไปกดลิงก์ในอีเมลมาเพื่อยืนยันว่ายืนยันตัวตนนะครับ ว่าคุณเป็นคนใช้อีเมลนี้จริง ๆ นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถจะล็อกอินได้นะครับ อย่างผมเนี่ยสร้างไว้สอง account นะครับ อันนี้อันนึงโอเค นี่เป็น account ใหม่เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้มันน่าจะจำค่าหน้าเพจนะครับก็กดย้อนกลับมาถ้าล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงขวามือบนจะกลายเป็นคำว่า dashboard นะครับ กด dashboard มานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราไปที่ตัว public application นะก่อนนะครับ ทีนี้เราต้องทำการ subscribe โปรแกรม World นะครับ App World แล้วก็ Digirom Library นะครับ Digirom Library เป็นโปรแกรมที่ไว้สำหรับส่ง Digirom ผ่านตัว โปรแกรมมือถือนะฮะ เข้ามาที่ตัว ACOM Wi-Fi ได้นะครับ โอเค เรากด Subscribe 2 อันเลยนะครับ Subscribe เสร็จมันขึ้นถูกเนาะเรียบร้อยแล้ว มาดูที่ Key นะครับ API Key นะครับ ก็กด Gen New Key เรียบร้อยเลยให้เรียบร้อยนะ กด Gen ไว้นะครับ2อันเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ให้ขึ้นหน้าต่างอย่างนี้เนาะ ต่อไปนะครับ กลับมาที่ Wi-Fi Com นะครับ ให้เราสร้าง Wi-Fi Com 1ตัวนะครับ ผมจะสร้างเป็นชื่อว่า A com A com A com ไหนเนี่ย A com 01ดีกว่านะครับ A com 01แล้วกด create เลยนะครับ create เสร็จนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะฮะ โอเค หน้านี้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ กด show hide secret นะครับ ซึ่ง ข้อมูลตรงนี้ เราจำเป็นต้องเอาไปใส่ ในตัว Acom Max เรานะครับ ในหน้า Wi-Fi Password Setting เนาะ โอเค ต่อไปนะครับ เราจำข้อมูลตรงนี้ไว้แล้วก่อนนะครับ กลับไปที่ โอเคนะครับ กลับไปที่ว่าตัว Acom Max นะครับ Acom Max เปิดเครื่องมานะครับ เปิดเครื่องจึง โอเคเลือกไปที่ Wi-Fi Com นะครับ Virtual WifiCom กดโหลดโปรแกรมมา รอแป๊บหนึ่ง ถ้าขึ้นหน้านี้นะครับ แสดงว่าเรายังไม่ได้ใส่ตัว SSID กับ Password นะครับ ดังนั้น เราต้องกลับไปใส่นะครับ กด back ไปนะครับ กดมาหน้า Wi-Fi setting นะครับ กดไปตกลงนะครับ โอเค ถึงหน้านี้เหมือนเดิมครับ เราตั้งตัว Wi-Fi กันนะครับ ก็ใช้โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับใช้โทรศัพท์มือถือ ใช้โทรศัพท์มือถือ ก็ทำเหมือนตอนที่เราตั้ง Wi-Fi ฮะ โอเค ก็เอาตัว โทรศัพท์มือถือเข้า ACOM Setting เนาะ แล้วก็เข้าเว็บไซต์นะครับ Wi-Fi ตัวนี้เนาะ แล้วก็กรอกเลยนะครับ SSID ของเรา Wi-Fi ที่บ้านเราอะไรนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกไว้นะครับนี่ฮะตรง อะไรนะWiFiCom Setting เนี่ย มันต้องเอาค่าตัวนี้ไปใส่นะฮะตัวเนี้ยตัวที่ คลุมดำไว้ฝั่งซ้ายมือนะฮะ หรือในรูปภาพที่ผมลงไว้ให้ ในกลุ่ม เนี่ยตัวนี้ฮะ อันเดียวกันเลยนะครับลองเข้าไปดูในกลุ่มก็ได้นะ โอเคครับ เมื่อเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันนะครับเดี๋ยวพอสคลิปไว้แป๊บหนึ่งเนาะ โอเค โอเคครับทุกคนเราตอนนี้ผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาข้อมูล ทุกอย่าง จากฝั่งซ้ายนะครับ มาใส่ตัว ACOM ที่ในหน้าตัว Wi-Fi setting เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็จะกลับไปที่ตัว Virtual WiFiCom นะผมขอปิดก่อนนะโอเค ผมจะโหลดโปรแกรมนะครับถ้าใส่ password หรือใส่ตัว ข้อมูลอะไรผิดสักอย่างเนี่ยมันจะขึ้น error มานะครับแล้วกลับไปเช็คดูแล้วกันนะครับ ว่าเราใส่อะไรผิดโอเคเมื่อกี้ได้สังเกตไหมฮะว่าตัว ที่เช็ค ตัว heartbeat ของตัว Wi-Fi com นะครับมันจะขึ้นโชว์เขียวมานะแสดงว่า ตอนนี้ Wi-Fi com เราใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ลองกลับขึ้นไปนะครับ โอเคกลับไปบนนะครับ ในหัวข้อ send ตัว Digirom นะเราสามารถจะลองทดสอบ send ข้อมูลไปได้เลยนะครับ เช่นผมจะ copy ตัว Digirom ตัว Original Method นะครับ เข้ามานะ มาใส่นะครับ ลองกด ถ้ากด send เนี่ย ดูที่WifiCom ด้วยนะฮะมันจะขึ้น got new command เนาะ และตรงนี้ก็จะขึ้นว่าส่งข้อมูลมาหา Wi-Fi com สำเร็จนะครับ อันนี้คือใช้งานได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวลอง battle เนาะ นี่ลอง battle ดูนะฮะ ทดสอบตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะเข้า World ก็ได้นะหรือจะเข้า World เลยก็ได้นะแป๊บนึงฮะเดี๋ยว โอเคต่อสู้กัน ซึ่งการไอตัว WifiCom เนี่ย มันจะ ทำงานทุก 5 วินะฮะ ซึ่งมันจะช้ากว่า ACOM ธรรมดานะฮะ ก็ มันก็จะเป็นข้อเสียของมันนะเนาะ ว่าส่วนได้ส่วนเสียนะครับว่า ได้อย่างเสียอย่างเนาะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> โอเค ต่อไป เดี๋ยวเราไปที่ World กันนะครับเกือบลืมนะฮะ ไปที่เปิดที่เมนูตัว API key นะฮะ เราดู view key ของ World ไว้นะครับ view API key ของ World นะฮะ เรา copy ตัวนี้ไว้หรือ เดี๋ยว ต้องเอาข้อมูลตรงนี้เอาไปใส่ที่ World นะครับสองอันเลยนะอันบนกับอันล่างนะฮะ อันบนเป็น API key นะครับอันล่างเป็น ตัว device name นะครับ ผมตั้งไว้เป็น acom 01เนาะ โอเคนะครับ ไปดูที่ World นะครับ ซึ่งตัว API key เนี่ยมันจะเป็น อะไรเขาเรียกอะไรคำศัพท์สามอันนะครับ เขาจะ random มานะครับ ทุกคนจะไม่เหมือนกันนะฮะ เมื่อมาที่ World นะครับเดี๋ยว World กด World ก่อนนะ เปิด World เปิด World เห็น World ยัง โอเค World มาแล้วนะฮะ เมื่อมาที่ World นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอวาง ACOM นะ ไปที่ setting นะครับ ไปที่ setting ใน World นะครับ setting นะครับ ก่อนอื่นก็กดเคลียร์ค่าสองค่านี้ก่อนนะครับ เคลียร์ไปเลยนะ เมื่อเคลียร์เสร็จเรากดติ๊กที่ WifiCom นะครับ กดมาปุ๊บ ตัวโปรแกรมจะเด้งถามนะนี่ไม่เห็นนะ ซึ่งมันจะเป็นกล่องข้อความขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผม capture ไว้ให้ดูนะ ซึ่งตัวโปรแกรมอัดมันไม่เห็นนะ โอเคนะ เซฟไว้ก่อนนะครับ ตัวอันมันจะถามกล่องแรกมันจะถาม API key นะครับเราก็ไป copy จากตัว ที่หน้า Wi-Fi dev เนี่ยมาใส่นะครับ กดโอเคไปนะครับแล้วมันจะเด้งอีกทีหนึ่งมันจะถามว่า please enter ตัวyour device name นะครับแล้วก็ copy ตัว device name ในหน้าของ world เข้ามาใส่นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเรียบร้อยเนี่ย มันจะติ๊ก Wi-Fi คอมแล้วก็รูปตัวบอร์ด Arduino ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นรูปพายนะครับ เป็นบอร์ดพายเนาะ กดปิดตัว setting ไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวลอง summon mon นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมใช้เป็น World Complete แล้วกันนะครับ ง่ายดี โอเค World Complete Com Battle อาบูมอนมา ตอน summon เนี่ยมันจะกดติดยากนิดนึงฮะกดก็ รอแป๊บนึงนะครับแล้วค่อยกดนะ เรียบร้อย summon เรียบร้อยนะครับอาบูมอนไปแล้ว ไหน summon อีกตัวดิ นกน้อย ไปช่วยกันนะครับ ทีนี้จะ summon ใหม่รอบหนึ่ง โอเค ก็ต้องพยายามกดนิดนึงโอเคถ้าติดแล้วเนี่ยมันจะเสียงมันจะเงียบไปนะครับแล้วก็รอแป๊บนึงนะ โอเคนกน้อยมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะลองต่อสู้ดูนะก็เหมือนเดิมว่าใช้ธรรมดาเลยครับก็มันใช้เหมือนตัว ACOM ธรรมดาได้แต่ไม่ต้องเสียบสายแค่นั้นแหละฮะ battle นะครับ เมื่อมีการส่งคำสั่งมาเนี่ยตัว ACOM มันจะขึ้นว่า got new command ด้วยนะ ทีนี้ก็ลอง battle ดูนะ battle กัน battle กัน โอเค เรียบร้อยนะครับ มันจะรอแป๊บหนึ่งนะ ถ้ามันค้างนะครับมันค้างหน้าไอตัว battle เมื่อกี้ค้างไว้เนี่ย ถ้ามันค้างแล้วไงเดี๋ยวลองดูนะมันจะค้างหรือเปล่า บางจังหวะเนี่ยมันจะมีค้างบ้างนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะค้างหรือเปล่านะ แต่ผมเคยเจอนะว่ามันจะค้างว่า ตอน battle มันไม่ค้างนะ มันจะค้างไอตัว challenge เนี่ยตัวนี้ค้างนะครับ ให้เราถ้ามันค้างอย่างนี้เนี่ยถ้ามันค้างเมื่อกี้คาไว้แต่ตัวดิจิมอนเราเล่นเราไปแล้วเนี่ย ให้เรากดที่ตัวบอร์ดใหม่แล้วก็ตัวก็กด summon ใหม่ฮะทีนึง กด summon ใหม่ปุ๊บแต่มันจะไม่ summon มานะมันก็จะต่อสู้ให้เลยนะครับไอตัวนั้นจะหายไปแล้วก็กดตัวนี้หายไป ต่อไปก็เราเล่นได้เลยนะครับ แต่มันเป็นแค่บางครั้งนะก็ ผมเจอแค่ครั้งเดียวนะตอนผมเล่น ผมก็ยังแปลกๆใจว่ามันเคยค้างไป ผมจะรอแป๊บนึงอ่ะเพราะว่ามันส่งข้อมูลไป นานนิดนึงนะฮะ ถ้ามันค้างหน้าเมื่อกี้เราก็แค่กด summon ใหม่นะฮะ กด summon ใหม่นั่นแหละ สมมติกรณีมันค้างครับแล้วก็มากด summon ใหม่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนว่า device name อะไรเงี้ยมันจะมีผิดพลาด รอจังหวะแป๊บนึงกดค่อยกดนะฮะอย่างเงี้ย มันจะเป็นจังหวะมันนะฮะมันเพราะมัน ทำงานทุก5วิไอตัว ACOM Wi-Fi ฮะ มันต้องรอมันนิดนึงนะ โอเค โอเคนะครับ แต่ก็สะดวกดีนะครับใช้งานเป็น Wi-Fi ก็ไม่ต้องต่อสาย ในพวกมือถือ Android ก็เซตค่าเหมือนกันอย่างนี้เลยนะครับกดเข้าไปแล้วก็ กดเคลียร์ก่อนแล้วกดตัวติ๊ก Wi-Fi แล้วก็เอาตัว API key กับตัว device name มาใส่ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับที่ Android นะ เรียบร้อยนะครับ ก็ลองใช้งานดูเนาะตัว Wi-Fi Com นะครับ ตัว Wi-Fi Com นะโอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับที่รอดูกันนะครับขอบคุณครับ